พี่เฟียสเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ตอนนี้พี่โฟล์คเราหายไปไหนอะ โอ้ยเดี๋ยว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 นี่ใครเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยบอดด้วยอะโดนมัดมือ
ไม่ครับ
มัดแขนตรงนี้ แล้วก็มัดขาตรงนี้ด้วย
ตั้งดีแล้วตรงนี้
ว้า
Yes, DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่โฟงและน้องแฝดนะครับ อยู่กันที่
สนุกดีเมอร์ครับ
เย้ <laughs> วันนี้พี่โฟกจัดธีมแบบอะไรเนี่ย ซานตาคลอสใช่เปล่า
ใช่ครับ
นี่เห็นไหมครับ เข้ากับบรรยากาศที่ดรีมเวิลด์เลยดูดิ เห็นไหม ตัวการ์ตูนเขาแบบ ใส่ชุดซานตาคลอสหมดเลยพี่โฟกน่ารักมาก โอ้โห เด็กๆ ดูนั่นดิ นั่นใครอะ ทรงผมเขาน่ารักจังเลยดูดิ ทรงผมเป็นต้นไม้ ทรง afro นี่พี่พอสตัวนี้เป็นคนเด็ก คนเด็ก อุ้ยขนตาสวยมาก
อันนี้คือพอส
<laughs> เอาเราเจอใครเนี่ยทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้นั่งหน้าบูดอยู่ตรงนี้ นี่น้องเขากำลังทำธุระอยู่เด็กๆห้ามกวนน้องเขา ว้าว และนี่ก็คือรูปโลกดรีมเวิลด์โหมีไดไอซ์เย็นมากเลยเพื่อนๆ นี่เราลอดใต้รูปโลกกันนะพี่พอสไปลอดเข้าไปลอดเข้าไป ว้าว แล้วมีผู้หญิง4 คนนะครับกำลังแบกรูปโลกไว้อยู่นะ พี่โฟกช่วยพี่เขาแบกหน่อย ว้าว
คุณผู้ชายด้วยนะครับ
มีผู้ชายด้วยเหรอ คนไหนคนไหน อ๋อ นี่ไงนี่ไง คนนี้เป็นผู้ชาย แล้วนี่ไง โอ้โห ดูดิ ใส่แว่นเท่มากอ่ะ นี่เด็กๆมาดูนี่ เจ้านกมันมีลูกจิ๋วด้วยอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ จะเป็นตัวอ่อนนกนะเพื่อนๆ นี่คืออะไรอ่ะ บ้านนกใช่ไหม
อันนี้นก
มีนก 3 ตัว เหมือนฝาแฝดพอสเฟียสแล้วก็โฟงเลย พี่เฟียสเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ตอนนี้พี่โฟงเราหายไปไหนอ่ะ โอ้ย เดี๋ยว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 นี่ใครเนี่ย เฮ้ย นี่มันปากปลาฉลาม พี่โฟงโดนปลาฉลามงับเหรอเนี่ย เอาแล้วพอเข้าไปด้วยเหรอเนี่ย เอาทุกคน โดนปลาฉลามงับไปกันหมดเลยอ่ะ เหลือทิ้งไว้ให้หมาม่าอยู่บนบกแค่คนเดียว เด็กๆ แล้วปลาฉลามมันอิ่มไหมเนี่ย3 คนนะมันกินอิ่มหรือเปล่าวะ
ไม่อิ่มครับ
ไม่อิ่มเลยเหรอ งั้นหมาม่าต้องเข้าไปอีกคนนึงแล้วนะ เฮ้ย อยู่ในปากปลาฉลามมันเป็นแปลกๆไงไม่รู้อะ
ครับมันโดนเจาะครับ
อ๋อ ตัวนี้เหรอ อุ้ย ตัวนี้น่าสงสารมากเลย ตัวเนี้ยเขาน่าจะโดนจับแน่ๆเห็นไหม ดูจากฝั่งตรงนู้นนะพี่พอส เฮ้ย สงสารเขาจังเลยอะ นี่ไงนี่ไงมีคราบเลือดอยู่ตรงนี้ด้วย
เมื่อไหร่
โอ้ยของเขาเขาน่าจะเจ็บแน่ๆเลยอะครับ
น่าจะร้องไห้ครับ
น่าสงสารจังเลยอะ พี่โฟกดูพอสดิพอสโดนจับอะครับช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยบอกด้วยอะโดนมัดมือมัดแขนตรงนี้แล้วก็มัดขาตรงนี้ด้วยไหนไหนลองขอจับมือนี้จับมือที่โฟก
ไม่ครับ
จับมือได้ไหมแล้วเราขอจับขาหน่อยจับขาหน่อยจับเท้าหน่อย จักรจีเท้าได้ไหมเฮ้ยจักรจีได้เหรอ <laughs> นี่คือ 007 Dream World โอ้เท่มากอะพี่พอสถ่ายชุดทักซิโดแล้วเฟียสก็เป็นผู้หญิงมือปืนด้วยนะอุ้ย น้ำอะไรเมื่อกี้เนี่ยน้ำอะไรพุ่งออกมาอย่าบอกนะโอ๊ยตายแล้วเจ้าหมามันฉี่
อะไรอ่ะ อะไร
นั่นไง
ฉี่ออกมา
นั่นไงเห็นไหมเขาฉี่ใส่จริงๆด้วย
เสียงมันฉี่ออกมา
เฟียส ดูดิ
มาม่า นั่นคือบ้านยักษ์มาม่า
พี่โฟกรู้ได้ยังไงว่าที่นี่คือบ้านยักษ์
นี่ครับจดหมายก็ยักษ์แล้วครับ
จดหมายยักษ์จดหมายอันใหญ่เหรอ
แอปเปิลก็ยักษ์เหมือนกันครับ
แอปเปิลก็ยักษ์ ไปเด็กๆเราเตรียมพร้อมเข้าไปบ้านยักษ์กันดีกว่าไปกันเลยนะ
ป๊าป๊าโดนกินหรือเปล่า
ป๊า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 อยู่ข้างล่างเห็นเบ้าป๊าป๊าเดินไปอย่าระวังเจ้ายักษ์ตื่นนะเด็กๆห้ามส่งเสียงดังต้องพูดกันเบาๆเข้าใจเป้า
โอเค
ถ้าพูดอย่างเงี้ยเจ้ายักษ์ก็ตื่นนี่แต่ดูดิเจ้ายักษ์ก็ยังหลับอยู่เลยอะไม่สนใจอะไรเลยอะ
ยักษ์ตื่นได้แล้ว
เจ้ายักษ์มันตื่นไหมเฟียสปลุกเขาหน่อยเร็ว
ยักษ์ตื่นได้แล้ว
เจ้ายักษ์ตื่นหรือเปล่าพี่เฟียสเขาบอกให้ตื่นได้แล้วนะ ก็ยังไม่ยอมตื่นอยู่ดีอะ มาเด็กๆต่อไปพวกเราจะมาเล่นรถคุณปู่กันดูดิ
ใช่ครับ
รถคุณปู่จอดหลายคันเลยอะเราจะได้สีไหนนะมาลุ้นกันนะเพื่อนๆเด็กๆเตรียมขึ้นรถกันเลยนะคะพรเฟียสนั่งข้างหลังส่วนพี่โฟกนั่งข้างหน้าแล้วมานั่งไหนอะ เอามานั่งข้างหลังนะ มาขอนั่งข้างหลังกับพอดีกว่าไปเพียสอย่าไปอย่าไป พี่โฟกจะเป็นคนขับนะเพื่อนๆสบายเลย
ไม่ได้
เบรกเบรกเบรกไปเลยไปเลย
จะไปช่วยกัน
ว้าวไปแล้วไปแล้ว ว้าว
จะไม่ได้เพีย
โอ้ สบายเลยพวกเรา วู้ พี่โฟกขับอย่าชนข้างหน้านะครับ นี่ ระหว่างทางที่เราขับเราเจอนี่ด้วย อันนี้คืออะไรมังกรนี่พร มังกรตัวยาวนะคะเขาลอดมาจากพื้นดินเห็นไหมนี่ไงมีครีบมังกรด้วย นี่โอ้ระวังแล้วข้างหน้านะเราจะเจออะไรอีก นี่ทางแบบ โอ้โหโหโห มันมีทางลับอยู่ตรงนี้ด้วยอะมีทางจักรยาน โอ้โห เป็นไงชิลเป้าสนุกเป้า นี่พี่โฟขับเทพแล้วนะเนี่ยสบายหมาม้าเลย <laughs> ชอบไหมเฟียชอบเป้า
ขี่ได้
เรียบร้อยแล้ว
สนุกมาก
ไปแล้วพี่โฟกไปแล้ว พี่พอสเรามารอตรงนี้ดีกว่า น้ำจะได้โดน พี่พอสรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเปียกไปมากกว่านี้นะ นั่นไงเห็นไหม ว้าวเปียกกับพี่โฟกอยู่ตรงนั้นแล้ว สูงมาก ว้าว Oh my god! Very very wet.
ต้องยืนรอตรงนี้
ตรงนี้ก็เปียกเปียกเปียกแบบต้องเปลี่ยนเสื้อแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว เปียกมาก เป็นไงสนุกเปล่าสนุก เป็นยังไง เป็นไงเปียก เปียกหมดเลยอะมาก็เปียกเหมือนกันน่ะ สนุกไหม
เด็กๆทุกคนพวกเรามาชมขบวนพาเหรดที่ดรีมเวิลด์กันดีกว่า มีเค้กยักษ์ก้อนโต พี่พอพี่เฟียสอยากกินจังเลย แล้วก็มีห่านสวยมาก เจ้าหญิงกระโปรงใหญ่ แล้วก็แวะมาเล่นม้าหมุนที่ดรีมเวิลด์กันด้วยเพื่อนๆ ม้าหมุนเนี้ยเป็นเครื่องเล่นใหม่นะเพื่อนๆ สวยมาก เครื่องเล่นมีแต่เครื่องเล่นสนุกๆ พอดเฟียสชอบมากเลย นี่ไงเด็กๆ เราเจอปลาบินด้วย และแล้วพวกเราก็มาเล่นรถบินอวกาศกันกับป๊าป๊าและมาม้าด้วย นี่พี่โฟกชอบมากเลยครับ โอเค ตอนนี้เริ่มชิลแล้วพายเรืออินเดียแดงกันนะครับ ต่อด้วยรถบัสสูงจังเลย นี่เครื่องเล่นวัยรุ่นทอร์นาโดนะครับ ใครอยากลองก็มาได้เลย และนี่ก็แรปเตอร์ โอ้โห ไวกิ้ง อันนี้ไม่ไหวอ่ะ ต้องวัยรุ่นเท่านั้น แล้วอันสุดท้ายเฮอริเคน อันนี้ <laughs> สุดยอด และเราก็เล่นเมืองหิมะ หนาวสะใจพี่โฟกไปเลย
นี่นะเหรอที่เขาบอกว่ารถไฟหนูลมกด อ๋อ นี่ไงเจ้าหนูตัวนี้ เขากำลังขายผลไม้ให้พวกเรา แต่ถังนี้ไม่มีผลไม้เลย ถังนี้มีผลไม้เพียบเลยนะเห็นไหม มีทั้งกล้วย มีทั้งอะไรเนี่ย แครอทส้ม
มีอยู่ครับตรงนี้
เอา ผลไม้ทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปนอนอะไรตรงนั้น ผลไม้ ผลไม้สีแดงตัวนี้น่ากินจังเลยนะ ขอกินได้เปล่า <laughs> ว้าวว้าว ตรงนี้แหละใช่ไหมพอด
ใช่
มันจะเหวี่ยงลงเลยเหรอ ว้าว ว้าว จะเหวี่ยงยังไงอีกเนี่ย
ตรงนี้ก็เปียก
เหวี่ยงแล้วเหรอไป ว้าว Come มาแล้วลงมาเลย เด็กๆ ตอนนี้พวกเราจะมาเล่นสวนน้ำกันนะคะเฮ้ย ไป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  น่าเล่นจังเลย ว้าวสวนน้ำวู้ฮู้โว้ยน้ำเย็นมาก ว้าว ถูกใจเด็กๆไปเลยไหมล่ะ ว้าว ไปเลยลอดอุโมงค์ไปเลยเฟียส ไปพอตามเฟียสไปแล้ว ไปเลยไปเลย วู้ฮู้ นี่คือแอปเปิ้ลน้ำฝน ว้าวเย็นเจี๊ยบเลยอะ อะไรอะ เฮ้ย น้ำเต็มถังแล้วใช่เปล่า โอ้ดูข้างบนนั้นนะครับเราจะเห็นสับปะรดนะครับกำลังเติมน้ำอยู่แล้วเด็กๆก็จะต้องมารอน้ำให้เต็มถังนะลงมาเลยเด็กๆว้าว ว้ายโฟลงมาแล้ว
สวนสนุกดรีมเวิลด์ความสุขของเด็กๆ เพื่อนๆอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆ เหมือนพี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับ